เป็นคนมั่งมีจากการโกหกและการเอารัดเอาเปรียบคนอื่นเพราะฉะนั้นเราสามารถมั่งมีจากความซื่อสัตย์ได้ไหมครับ มั่งมีจากความคดโกงอาจจะมั่งมีได้แต่วันหนึ่งก็ต้องล้มลงมาแต่เราสามารถมั่งมีจากความซื่อสัตย์และก็เติบโตขึ้นได้นะครับชาวยิวนั้นเป็นคนเก็บภาษีกรุงโรมทำให้รับผลสามประการเช่นครอบครัวปฏิเสธ นะครับ ถูกห้ามให้นมัสการในธรรมศาลา ไม่น่าเชื่อเลยนะครับไม่เพียงเท่านั้น พระคัมภีร์ยังใช้คำว่าถูกจัดในระดับเดียวกับผู้ฆาตกรด้วย นะครับคนที่โกงในพระคัมภีร์จึงให้ความรุนแรงพอๆกับฆาตกร ถ้าเราเป็นคนขี้โกงเราต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตไหมครับเพราะว่าพระเจ้าบอกให้รุนแรงมากเท่ากับฆาตกรเลย นะครับขายของโกงเกินราคาอย่างนู้นอย่างนี้เหมือนที่ผมแบ่งปันพี่น้องในคราวที่แล้วว่ามีคนหนึ่งซึ่งซึ่งทำธุรกิจขายของประเภทหนึ่งแล้วมารู้ภายหลังว่าแล้วเก็บมัดจำลูกค้ามาแล้วสามสิบสามรายมารู้ภายหลังว่า มีสินมีอีกบริษัทหนึ่งราคาถูกกับเขาอีก ในคุณภาพสินค้าเท่ากัน คนนี้ทำยังไงครับ ไปสามสามบริษัทแล้วไปขอคืนเงินมัดจำ แล้วก็บอกบริษัทที่เป็นลูกค้าว่าขอไปซื้อกับคู่แข่งมาเถอะ เพราะสินค้าเหมือนกันเลยและราคาถูกกันด้วย ปรากฏทั้งสามสามบริษัทนั้นไม่ยอมคืนแล้วก็ยินดีจะซื้อกับคุณต่อไปเพราะคุณซื่อสัตย์ แล้วก็มั่นใจว่าถ้าก่อนซื้อคุณยังซื่อสัตย์หลังจากนั้นปุ๊บผมคงได้บริการที่ดีจากคุณแน่นอน ความซื่อสัตย์จึงเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จไหมครับเราไม่เป็นต้องไปคดโกงนะครับคนไม่ได้ไม่ได้โง่เขลา หรือไม่ได้ไม่รู้เพียงแต่เขาจะบอกหรือเปล่าว่าเขารู้แล้ว แล้วเดี๋ยวคนฉลาดมักไม่ค่อยบอกจริงไหมครับ บางครั้งเขาก็รู้ว่า มีคนโกงเขาแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาก็เพียงแต่จับจำไว้ว่า ก็เจอกันครั้งเดียวก็พอแล้วไม่ไปไกลมากกว่านี้ การสร้างธุรกิจนั้นจำเป็นต้องสร้างบนพื้นฐานความซื่อสัตย์ใช่ไหมครับถ้าท่านมีความซื่อสัตย์คนก็จะเกิดการบอกต่อธุรกิจขนาดใหญ่ในโลกล้วนมาจากฐานความซื่อสัตย์แล้วมีคนบอกต่อจนเกิดเป็นลูกค้าประจำ พี่น้องคงทราบว่าการสร้างลูกค้าใหม่ต้องใช้เงินเป็นสิบเท่ามากกว่าการรักษาลูกค้าเก่าใช่ไหมครับลูกค้าเก่ารักษาได้ด้วยความซื่อสัตย์ถ้าวันนี้ท่านซื่อสัตย์ท่านจะเป็นคนมีความมั่งคั่งไหมครับนี่ก็คือสิ่งที่ชาวยิวเอ่อซักเคียสได้รับผลในเวลานั้นนะครับไม่เพียงแต่ซักเคียสยังเกลียดตัวเองด้วยแน่นอนซักเคียสก็อยู่สภาพเกลียดตัวเองเป็นคนไม่สัตย์ซื่อเป็นคนโกหกหลอกลวงพี่นะครับก่อนที่เรามาเชื่อพระเจ้าท่านอาจจะมี บุคลิกนิสัยบางอย่างที่ ไม่ชอบในตัวท่านเอง นะครับผมมาเชื่อพระเจ้าผมก็มีอุปนิสัยหลายอย่างที่ผมไม่ชอบในตัวเอง จริงๆไม่ใช่บางอย่างหลายอย่างทีเดียว <laughs> ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ดีเลยที่เราที่เราคิดอย่างนี้ ที่เราไม่ได้คิดถึงคนอื่น ที่เราคิดแต่เรื่องตนเองอะไรนี้เป็นต้นซักเคียสก็เช่นเดียวกัน นะครับ มีความฟ้องผิดดังนั้นซักเคียสจึงอยู่ในสภาพโดดเดี่ยวหมดหวังแล้วก็ไม่รู้จะทำอย่างไรบ้างนั่นเองครับดังนั้นวันนี้เราจึงมาดูว่าแม้เราจะเป็นเหมือนซักเคียสนะครับแม้เราจะ มุ่งที่การสร้างแต่วัตถุต่างๆภายนอกแต่วันนี้เมื่อเรารู้จักพระเจ้าเราควรจะคิดอย่างไรบ้างและพระเจ้าช่วยเราอย่างไรบ้างวันนี้มาดูสุดท้ายสามประการด้วยกันว่าพื้นฐานความจริงว่าเราควรมองตัวเองอย่างไรบ้าง เราจึงต้องควรตามแบบมองตามแบบที่พระเจ้ามองเองไหมครับ การมองตัวเองนั้นจึงมีความสำคัญเราต้องทำตามแบบที่พระเจ้ามองเพราะอะไรครับเพราะว่าวันสุดท้ายพระเจ้าจะเป็นผู้ตัดสินใช่ไหมครับประธานบริษัทจะไม่ได้เป็นคนตัดสินว่าคุณจะตกนรกหรือว่าจะขึ้นสวรรค์ หรืออนาคตจะเป็นอย่างไร นะครับธุรกิจก็สัมพันธ์กันเพียงแค่รายได้แล้วก็การค้าเท่านั้นเอง นะครับพ่อแม่เราก็ไม่ได้เป็นคนตัดสิน นะครับอันที่จริงทุกคนรวมถึงตัวผมด้วยทุกคนเราต้องอยู่ต่อหน้าบัลลังก์พิพากษา นะครับภาษาทางเหนือเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรเป็นคนที่กำหนดว่าคนไหนมีกรรมคนไหนมีเวร มากน้อยแค่ไหนและต้องชดใช้อะไรบ้างพระเจ้านั้นเป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรของเราไหมครับดังนั้นชีวิตนี้เราจึงต้องดูว่าเราทำสิ่งต่างนั้นเราต้องรู้ว่าใครเป็นคนตรวจคนสุดท้ายกันแน่ คงไม่เป็นประโยชน์ที่เราทำสิ่งต่างและไปให้คนที่ไม่ใช่คนอนุมัติเงินเป็นคนตรวจ รับสินค้า เราต้องรู้ว่าเจ้าของแท้จริงคือใครใครเป็นคนสร้างใครเป็นคนตรวจ ดังนั้นเราจึงต้องดูว่าเป็นยังไงบ้างเราจึงมาดูในวันนี้สามประการว่าคนตรวจหรือพระเยซูนั้นคิดอย่างไรกับเรากันแน่ เพื่อเราจะไม่ต้องเสียเวลามาแคร์สิ่งที่เป็นความสำคัญน้อยกว่าใช่ไหมครับเราไม่สามารถจะปฏิบัติหลายๆคนไปพร้อมๆกันได้ พี่น้องคงอาจจะมีประสบการณ์อยู่ในกิจการที่ ครอบครัวเรียกว่าระบบกงสีใช่ไหมครับมีสามีภรรยาเป็นเจ้าของแล้วท่านเป็นลูกน้องเขาหรือมีเป็นครอบครัวเป็นเจ้าของแล้วเป็นลูกน้องบางครั้งอำนาจสูงสุดก็อาจจะอยู่ที่ ตัวคนที่เป็นผู้ชาย บางเรื่องก็อยู่ที่ผู้หญิง บางเรื่องก็อยู่ที่ลูก บางเรื่องต้องไปอยู่ที่ปู่อีกทีนึงเจ้าของกิจการนะครับยากมากที่ท่านจะทำให้ตามใจทุกคนได้ หรือบางครั้งเราหาคนที่ไปขายของนั้นเราก็ไม่รู้จะไม่รู้จะ ตามใจใครดี เป็นตั้งแต่เรามาเชื่อพระเจ้าเราเหลือคนเดียวที่ต้องตามใจไหมครับ การเชื่อพระเจ้าจึงเป็นการลดงานเยอะมาก นะครับมีแต่ก่อนมีพี่น้องมาปรึกษาผมคนหนึ่งนะบอกว่าอยากจะลาออกจากการเป็นคริสเตียนเพราะงานเยอะมาก นะเป็นเพราะอะไรครับเพราะเขายังคงปฏิบัติหลายคนมาก เขายังคงเอาใจหลายมันเลยเยอะมากจริงๆ เราพยายามบอกว่าจริงๆการมาเชื่อพระเจ้าจึงการเป็นเหลือเจ้านายแค่คนเดียวเหลือคำสั่งเดียวคำสั่งง่ายๆ simple simple ที่ซ้ำไป การมาเชื่อพระเจ้าที่จริงนั้นลดงานลงที่ซ้ำไปไหมครับมาเชื่อพระเจ้าเราไม่ต้องทำอะไรอีกตั้งหลายอย่าง มีหลายอย่างที่เราเลิกทำไปเลยยังได้ในการหลังจากเรามาเชื่อพระเจ้านะครับจึงมาดูว่าเป็นยังไงประการที่หนึ่งนะครับความสำคัญ ต่อพระเจ้าเป็นอย่างไรประการที่หนึ่งคือพระเจ้าสนใจเราแม้เรารู้สึกว่าตนเองไม่มีความสำคัญ พี่น้องแม้เรารู้สึกว่าเราไม่สำคัญแต่พระเจ้าเห็นว่าเราสำคัญเอเมนไหมครับ สำคัญแค่ไหนสำคัญขนาดยอมตายเสียยังดีกว่า ที่จะไม่ได้เรามา พี่น้องถ้ามีสักคนหนึ่งต้องยอมยอมตายเพื่อท่านอย่างเงี้ย พี่น้องจะบอกได้ไหมว่าเธอไม่เห็นเห็นคุณค่าของฉันเลย <laughs> มีสามีภรรยาในโลกนี้จำนวนมากที่บางครั้งไม่ถึงขั้นยอมตายหรอกแค่ขออยู่กับฉันเขาก็ไม่อยู่แล้ว แค่ขออยู่ด้วยเขาก็ไม่อยู่ก็ต้องจากเราไป บางครั้งลูกเราก็ต้องจากเราไปไม่ได้มาดูแลเราในยามเราแก่เฒ่า แต่พระเยซูนั้นเป็นผู้ที่ยอมตายแทนเราเพื่อจะทำลายความบาปและให้เรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเหมือนเดิม พี่น้องพระเยซูต้องพิสูจน์อะไรอีกไหมครับ ใช่ไหมครับบางคนนั้นเราไม่รู้ว่าเขาดีจริงหรือเปล่าต้องต้องมีเวลาในการพิสูจน์ พระเยซูสนใจเราแม้ว่าเรารู้สึกว่าเราไม่สำคัญ นั้นเราจึงสำคัญใช่ไหมครับแม้คนบอกว่าเราไม่สำคัญ แต่พระเยซูบอกพระองค์บอกว่าเราเป็นความสำคัญแต่พระเจ้าทรงตายเพื่อไถ่บาปเรานั่นเอง ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องรอคอยให้คนมาบอกว่าเราสำคัญใช่ไหมครับ เมื่อเรารู้ว่าพระเยซูบอกว่าเราเป็นคนสำคัญสำหรับพระองค์ และเราทำตัวดีขึ้น คนก็จะเริ่มเห็นคุณค่าเราใช่ไหมครับนี่คือสิ่งที่เป็นผลตามมา คนจะเห็นคุณค่าเราหลังจากที่เราตระหนักว่าพระเยซูเห็นคุณค่าเราและเราตอบสนองพระองค์ การที่คนเห็นคุณค่าเราจึงเป็น side effect จึงเป็นผลได้ต่อเนื่องเป็นโบนัสเป็นกำไรที่เกิดขึ้นเมื่อเรารู้ว่าพระเยซูเห็นว่าเราสำคัญ และเราทำตัวให้พระองค์พอพระทัย เพราะเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าเห็นว่าเราสำคัญ เราจึงปฏิบัติพระเจ้าใช่ไหมครับ เมื่อเราปฏิบัติพระเจ้าพระเจ้าอวยพรเรากลับ เมื่อพระเจ้าอวยพรเรากลับปุ๊บคนก็เห็นว่าเราเป็นคนที่มีความสำคัญใช่ไหมครับ นี่คือ direction ทิศทางของการใช้ชีวิตในโลกนี้ เราจึงไม่ได้พยายามจะปฏิบัติคนที่ เห็นว่าเราสำคัญบ้าง ไม่เห็นว่าเราสำคัญบ้าง แล้วก็ไม่สนใจพระเจ้า จริงไหมครับในสุดปุ๊บคนที่เห็นว่าเราสำคัญวันหนึ่งเขาเปลี่ยนไหมครับ วันหนึ่งเปลี่ยนอีก มีคนหนึ่งเห็นว่าเราสำคัญเราไปหาคนนี้อีก คนนี้อาจจะเห็นว่าเรามีคุณค่าอยู่มาสักสี่ห้าปี อาจจะเปลี่ยนได้ อีกวันหนึ่งเราไปหาคนนี้อีกพี่น้องตายเลยครับ คนนี้ต้องการหน้าตาแนว เกาหลี ผ่าตัด <laughs> แนวเกาหลีมาพี่น้องไปเจออีกคนหนึ่งปรากฏชอบสไตล์อินเดียยุ่งเลย <laughs> ใช่ไหมอีกคนหนึ่งชอบสไตล์ไทยใช่ไหมฮะตายเลยพี่น้อง เมื่อมาเชื่อพระเจ้าจึงลดงานมหาศาลใช่ไหมครับ เพราะพระเจ้ามีสไตล์เดียว เราเพียงแค่ดูว่าพระองค์ต้องการแบบไหนเราจัดให้ ภาษาวัยรุ่นเรียกว่าจัดเต็ม หรือจัดหนักพี่น้องเมื่อพระเจ้าต้องการเราจัดหนักให้ไหมครับ เราจัดให้เลยเหมือนเมื่อวานที่ไป ทำความสะอาดสวน นะครับผมประทับใจแม่แดงมากเลยนะครับโอ้โหพี่น้องแม่แดงนะครับ จัดหนักมากเดินมาแบบไม่กลัวใครถือจอบมาด้วย <laughs> ผมแม่แดงใจเย็นครับใจเย็นไม่มีใครทำร้ายแม่แดงโอ้ขุดนะครับโอ้โหขุดดึงโอ้โหเต็มที่เลยนะครับยิ่งกว่าหนุ่มๆอีกนะครับ หนุ่มๆก็ถ่ายรูป <laughs> ถ่ายรูปนะแม่แดงเอาดอกไม้นะอายอายนะอย่างนี้เป็นต้นนะดูแลดีมากเลยผมก็หนุนใจไม่รู้หนุนใจหนุนใจแอ้หรือใครไม่รู้ผมเนี่ย จริงๆเนี่ยมันง่ายมากรับใช้พระเจ้าเนี่ยเพราะมาถอนหญ้าเราทำเพื่อสังคมใจเราทำเพื่อสังคมทำเพื่อพระเจ้าเนี่ยมาถอนหญ้าเนี่ยพระเจ้าก็นับ เป็น investment ด้วย พระเจ้านับเป็นการลงทุนด้วยนะครับ บางอย่างเนี่ยท่านจะต้องลงทุนต่อเมื่อซื้อหุ้นใช่ไหมซื้อหุ้นชินซื้อหุ้นบางจาก ท่านจะได้หุ้นจากบางจากเมื่อหุ้นขึ้นต่อเมื่อท่านต้องเงินไปซื้อหุ้นบางจาก ไปซื้อหุ้นเป๊ปซี่ได้ไหมครับ ไม่ได้หุ้นบางจากแต่ทำงานพระเจ้าเนี่ยทำอะไรก็ได้หมดเลยแต่ใจเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าพระเจ้านับเป็นเครดิตหมดเลย นี่คือสิ่งที่รากฐานการคิดเชิงธุรกิจมาจากพระคัมภีร์ด้วยซ้ำไป โบนัสบำเหน็จรางวัล บำเหน็จมาจากในพระคัมภีร์นะครับ ทำงานราชการมาหกสิบปีคุณได้บำเหน็จเพราะอะไรครับเพราะคุณทำงานมาตลอดชีวิต คุณได้บำเหน็จแล้วก็ได้บำนาญด้วยใช่ไหมฮะเอาเงินก้อนไปเลยปึ้งนะครับคูณสิบเท่าของเงินเดือนแล้วก็ให้ทุกเดือนเลยเป็นต้น เพื่อสมกับคุณงามความดีที่คุณทำมาตลอดชีวิตราชการ เมื่อเชื่อพระเยซูปุ๊บ เราผ่านด่านเรื่องความรอดแล้วไหมครับเราจึงไม่ต้องลุ้นว่าเราจะรอดหรือไม่รอดเพราะเรารอดแล้วใช่ไหมครับ หรือว่าไม่รอดเนาะ รอดแล้วดีกว่าเนาะ เราน่าจะรอดนะพี่น้องเนาะ นะเรารอดแล้วนะคิดว่าน่าจะใช่นะโอเคนะคือเรารอดแล้วตอนนี้เราจึงเลยจากความรอดมาสู่การสร้างบำเหน็จได้ไหมครับหวังว่าบำเหน็จบำนาญบำเหน็จจึงมาจากการรับใช้พระเจ้ารับใช้ผู้อื่น